TataMassage ตบหน้าโกอินเตอร์ ตาต้าคือ1ใน10ของโลกที่ทำอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยศาสตร์ของการตบหน้า และตาต้าเป็นลูกศิษย์ของพี่กุ้งเขมิกา ต้นตำรับอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยศาสตร์ของการตบและต่อย ตาต้ามาเปิดร้าน TataMassage ตบหน้าโกอินเตอร์ที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา เปิดร้านวันแรกวันอังคารที่ 23 ตุลาคม 2555 ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 5,000 ถนนเกรีบูเลวาร์ดซานฟรานซิสโก และ TataMassage ก็ดังเพียงช่วงข้ามคืน และออกสื่อมากกว่า100กว่าประเทศทั่วโลก และได้รับเชิญไปออกรายการดังที่ฮอลลีวูด หลังจากนั้นตาต้าและคุณมาวินก็ได้เดินทางกลับเมืองไทยมาเปิดตัวแฝดอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยศาสตร์ของการต่อยและตบคู่แรกของโลกที่รายการตื่นมาคุยค่ะ และตาต้ามาเรียกศักดิ์ศรีของอาชีพ ศักดิ์ศรีของความเป็นคน และศักดิ์ศรีของ TataMassage คืนค่ะ ด้วยเงินจำนวน 200 ล้านบาทเข้าผืนดินไทย และคำขอโทษเท่าเอกสารที่ส่งมาให้ค่ะ ตาต้าและคุณมาวินขอขอบคุณรายการตื่นมาคุยมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ตาต้าอยากบอกว่าจุดกำเนิดของ TataMassage ก็คือพี่กุ้งเขมิกาค่ะ พี่กุ้งเขมิกาคอยสั่งสอนชี้แนะ และเป็นกำลังใจกับตาต้าเสมอมา ตาต้ามีวันนี้ได้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังไปมากกว่า100กว่าประเทศทั่วโลก เด่นดังรวย ก็เพราะว่ามีพี่กุ้งเป็นกำลังใจกับตาต้าค่ะ ตาต้ารักพี่กุ้งมากๆนะคะ อยากให้พี่กุ้งสุขภาพแข็งแรง และก็ตาต้าขออยู่เคียงข้างพี่กุ้งตลอดไปค่ะ และปาฏิหาริย์ในชีวิตของตาต้าเกิดจากความเมตตาของป๋าอันค่ะ ที่เมตตาตาต้าให้ตาต้าสมหวังในสิ่งที่ขอค่ะ ตาต้ารักและศรัทธาพี่กุ้ง และป๋าอันหมดหัวใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ